อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุมาตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกฐินาทุสังอุปนัง ยาติสังฆัสสะปัตตะกลัง สังโฆ อิมังกฐินาทุสัง อายสมโตโชติการสะ กาเตยกฐินังอัฏฐริตุง เกสายติ สุมาตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกฐินาทุสังอุปนัง สังโฆ อิมังกฐินาทุสัง อายสมโตโชติการสะ เยปิกฐินังอัฏฐริตุง ยาสายสมโตกมติ อิมัสสะกฐินาทุสสะ อายสมโตโชติการสะ ดานังกฐินังอัฏฐริตุงโส ตุนหัสสะ ยาสนะกมติโส ภาสยะ ทินังอิทังสังเกนะกฐินาทุสัง อายสมโตโชติการสะ กฐินังอัฏฐริตุงธรรมติสังฆัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตัง อารยามิ
สาธุ
ยกถวาย ยก
ยก
ได้มีสายสิญจน์ บริวารที่นู่นมีสายสิญจน์
ทุกทีท่านจะทำได้หมดหนูชำนาญพิธีการเฉยๆขั้นตอน
การถวายกฐินนั้น มีธรรมเนียม มีระเบียบ
ทีนี้ตามสบายเลยนะได้หมดเลย
ทายกผู้ถวายก็ต้องมีระเบียบ คณะสงฆ์ผู้ที่ท่านจะรับก็ต้องมีระเบียบ ระเบียบของสงฆ์ เพราะกฐินนั้นท่านประสงค์ให้ มีอานิสงส์สำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ ถ้าหากเราไม่ถูกระเบียบมันจะไม่มีอานิสงส์ ไม่มีอานิสงส์ไม่เป็นกฐิน เพราะฉะนั้นระเบียบนี้เราต้องศึกษา อานิสงส์ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงประทานอนุญาต ให้มีกฐินนั้นต้องการให้พระสงฆ์เนี่ย ได้ลดหย่อนผ่อนผันสิกขาบท อานิสงส์5ข้อล้วนแต่ลดหย่อนผ่อนผันสิกขาบทคือพระวินัย อานิสงส์5ข้อข้อหนึ่ง ภิกษุ ไปไหนไม่ต้องบอกลาหมายถึงในอาวาสนั้นเมื่อมีอานิสงส์พรรษาแล้วมีอานิสงส์กฐินแล้วไปไหนไม่ต้องบอกลา ตามสิกขาบทที่6มีเงื่อนไขจำกัดด้วยนะวงเล็บตามสิกขาบทที่6แห่งอเจลกวรรค สิกขาบทที่6แห่งอเจลกวรรคปาจิตตีกันท่านระบุว่า ภิกษุรับจะไปฉันข้างนอก ไม่มีอานิสงส์พรรษาช่วยไม่มีอานิสงส์กฐินช่วย ก่อนจะไปฉันต้องบอกลาภิกษุในวัดวันนี้เราไปฉันข้างนอกนะ จะไปฉันกลับมาแล้วต้องบอกภิกษุที่อยู่ในวัดผมไปฉันที่นู่นผมกลับมาเลยนะ เพราะมันเคยมีเหตุท่านจึงให้มีการบอกลา แต่เราอยู่ด้วยกันในพรรษาด้วยกันออกพรรษาแล้วเราไปนู่นไปนี่ไปไหนเราจะต้องบอกเราจะต้องลาเป็นธรรมเนียมที่เราอยู่ด้วยกันมาไปต้องลามาต้องบอกอันนี้เป็นธรรมเนียม พระสงฆ์เรามักจะเข้าใจผิดคิดว่ารับกฐินแล้ว ไม่ต้องบอกเจ้าอาวาสอยากไปไหนก็ไปตามใจชอบเสียระเบียบผิดระเบียบ ตามสิกขาบทที่6แห่งอาเจลกวรรคไปเปิดดูได้เลยในวัดโอวาทสิกขาบทที่6แห่งอาเจลกวรรคปาจิตตีกัน ไปไหนไม่ต้องบอกลา ข้อ2ไปไหนไม่ต้องเอาไตรจีวรไปครบสำรับสบงจีวรสังฆาติ จะไปธุดงค์หรือจะไปที่นู่นที่นี่ที่ไหนฝากสังฆาติเอาไว้ไปสว่างที่อื่นไปกี่วันก็ได้ ไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับแต่ถ้าไม่มีอานิสงส์พรรษาอานิสงส์กฐินช่วย ผ้าครา เวลาใกล้จะสว่างผ้าสามผืนจะต้องอยู่กับตัว พระป่าเรารู้ดีไปทำข้อวัดยังไม่สว่างต้องมีผ้าครองมัดห้อยคอ มัดห้อยคอ นี่ อานิสงส์ข้อที่2ไปไหนไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับข้อ3ฉันคณะโภชน์ปรำปราโภชน์ได้ ฉันล้อมองค์ฉันแล้วฉันอีกรับแล้วรับอีกก่อนเที่ยงแต่หลังเที่ยงไปก็ได้อาบัติปาจิตตี อานิสงส์ข้อที่4ภิกษุเก็บอติเรกจีวรได้ตามต้องการ เราอธิษฐานสบง2ตัวก็ได้จีวรสังฆาติอย่างละ2ตัว3ตัวก็อธิษฐานได้ อธิษฐานเป็นชื่อสังฆาติอธิษฐานเป็นชื่อจีวรแต่ถ้าไม่มีอานิสงส์พรรษาอานิสงส์กฐินแล้วมีแค่3ผืนเท่านั้นนะ พอเลยอานิสงส์พรรษาอานิสงส์กฐินไป จะต้องฮิตะไว้หรือจะต้องให้คนอื่นหรือจะต้องเสียสละให้คนอื่นไป นี่อานิสงส์ข้อที่4เก็บอติเรกจีวรได้ตามต้องการอานิสงส์ข้อที่5จีวรที่เกิดขึ้นในที่นี้เป็นของได้แก่พวกเธอพวกเธอมีสิทธิ์ทั้งหมดคนอื่นที่อื่นไม่มีสิทธิ์อันนี้สำคัญเลยนะข้อที่5เนี่ย ที่อื่นไม่มีสิทธิ์ แต่วัดป่าเราทำถูกต้องหมดเสร็จแล้วผ้าที่เกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ถวายแจกจ่ายกันไปใช้ไปสอยไป แต่โดยระเบียบของสังฆกรรมนั้นเราต้องทำถูกต้อง ตอนนี้เราก็ทำสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะกฐินเรามีแค่ผ้าผืนเดียว นอกนั้นเป็นบริวารกฐิน เราจะมาพร้อมกันอย่างนี้ก็ได้ เราจะมาทีหลังก็ได้ เราไปดู เวลาเขาเป็นพระราชทาน ท่านจะมีแค่พระไตรนำไปถวาย อันนั้นแหละคือผ้ากฐิน นอกนั้นเป็นบริวาร แต่ก็ได้อานิสงส์เหมือนกันเท่ากันหมดนั่นแหละ เป็นสังฆทาน กฐินตกไปท่ามกลางสงฆ์ เป็นสังฆทาน แต่แล้วพระสงฆ์นี่แหละ ท่านจะสวดอปโลก อปโลกคือสวด ยกกฐินองค์นี้ที่ตกมาท่ามกลางสงฆ์ให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง รูปละจีโรวา โยยินะจีโร รูปละจีโรวา เป็นผู้มีจีวรที่ฆราวาสเป็นผู้กรานแต่สมัยทุกวันนี้ผู้ที่เป็นหัวหน้าวัดอยู่ในที่นั้นๆจะเป็นผู้กราน หรือเรามีความเลื่อมใสศรัทธากับครูบาอาจารย์ เราก็ระบุให้ท่านมารับมากราน สมัยแต่ก่อนนั้นจะต้องยกให้กับพระที่มีผ้าที่ท่านเขาเรียกผ้าผูกผ้าผูกผ้าปะ เพื่อท่านจะได้ใช้สอยจีวรสะดวกสบาย นี่อานิสงส์กฐิน เสร็จแล้วก็ท่านจะต้องเอาไปตัด เอาไปเย็บเอาไปย้อมเอาไปกรานเอาเสร็จในวันเดียวแล้วก็กราน โดยเฉพาะวัดป่าเราทำอย่างนี้มาจนชำนาญเราจะทำมาจนคล่อง แต่ในเมืองนั้นท่านเอาผ้าสำเร็จไปถวาย เสร็จแล้วท่านก็ทำพิธีเป็นการตัดเป็นการพับเป็นการนู่นเป็นการนี้เขาเรียกว่าสกลแพร แล้วก็ออกไปครองเสร็จแล้วก็กลับมา แล้วก็มากรานกฐิน แล้วแต่สังคมผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะพาทำแต่วัดป่าเราทำอย่างนี้เราจะรับผ้าขาวแล้วก็ไปตัดเอาไปเย็บไปย้อมแล้วก็มากรานให้เสร็จในวันเดียวพระจึงจะได้อานิสงส์5อย่างที่ว่านั้นแหละแต่พวกเราพุทธบริษัทเราได้อานิสงส์คือสังฆทาน นอกจากสังฆทานแล้วเป็นการทานเป็นทานพิเศษ การกฐินนี้ถวาย ในฐานะที่ว่าพระที่ท่านไม่มีผ้า ท่านขาดท่านเขินก็จะได้รับผ้าเหล่านี้ไปใช้ไปสอยแต่สมัยทุกวันนี้ผ้าเหลือเฟือ แต่เราก็ส่งไว้เป็นขนบเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีที่ดีที่งาม พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายเราตั้งจิตตั้งใจมาได้มากได้น้อยเท่าไหร่ผลอานิสงส์เกิดขึ้นในหัวใจของเราโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้มากถ้าตั้งอกตั้งใจทำให้มาก ให้ตั้งอกตั้งใจใจดีและทำเอาบุญ บุญเกิดขึ้นที่หัวใจของเราอย่างแน่นอน ต่อไปอาจารย์แปะมีอะไรก็อาจารย์แปะเอาร้องให้หมู่ฟังแล้วก็ให้พร วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะ เราดีใจเอาไว้นู่นรอง กระทรวงมหาดไทยกระทรวง
ปีชา
ยังไม่ได้แจ้งยอดเจ้าค่ะ
คมนาคมแปะ
ปีชาปีชา
ขอ
ปีชานั่งเลย
โอกาสเจ้าค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ค่ะ ยอดปัจจัยนะเจ้าค่ะจากท่าน ประธานองค์กฐินนะคะ ท่าน ได้แจ้งยอดมา ค่ะ ยอดล่าสุดค่ะ
อ่ะถือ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 ลูก
อ๋อได้ค่ะ ได้เชิญเลยค่ะ
เอาเลยปีชา เชิญท่าน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ และคณะสงฆ์วัดป่าปามุตโต 3ครับ ครับผมในฐานะประธานกรรมการบริษัทขนส่ง พร้อมด้วยคณะกรรมการกรรมการผู้จัดการใหญ่ รวมถึงพนักงานบริษัทขนส่งจำกัด วันนี้มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงคมนาคม ทั้งมาจากในส่วนของกรมการขนส่งทางบก กรมการขนส่งกรมเจ้าท่า และกรมท่าอากาศยาน รวมถึงพี่น้องเพื่อนข้าราชการนะครับ บุคลากรในสังกัดนะครับ ขออนุญาต ร่วมทำบุญถวายปัจจัยแก่ พระภิกษุสงฆ์ในการกฐินทานครั้งนี้เป็นยอดรวม 2,079,768 บาท 34 สตางค์ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ ค่ะ ท่านต่อยอดให้ได้เลข 2 ล้านนะคะ ค่ะ 2 ล้าน ตอนนี้ยอดอยู่ที่
เท่าไหร่
2,079,768 บาท 34 สตางค์ค่ะ สาธุ ค่ะ ใน 2 ล้านนี้นะคะก็มียอดจากของ
เอาวางแล้วก็ยื่นเฉพาะใบอะนะคะ พอวางตรงหน้าท่านแล้วก็ยื่นอันเนี้ยเฉพาะใบต่อหน้าท่านเดี๋ยวหนูถ่ายรูปด้วยพอดี
องค์หลวงปู่บุญมีธรรมรโตองค์ประธานสงฆ์ในวันนี้นะคะ
2 ล้านไหม
นี้ต้องเขียนใหม่
อยู่ในนี้ก็มี
ค่ะ
ต้องเขียนใหม่
ของหลวงปู่ 50,000 บาทค่ะ
เอาตัวเลขใหม่
ค่ะ สาธุค่ะ MT Car Care 100,000 บาทค่ะ คุณขัตติยาคุณวัฒนวรรณชัยเอีย 100,000 บาทค่ะ
สาธุค่ะ
ลูกเก้าคนนี้ก็คือมาขอหลวงปู่เก้า พ่อแม่เขามาขอหลวงปู่เก้าแล้วก็ได้ลูกออกมา ก็เลยเป็นลูกเก้านะคะ วันนี้มาทำบุญ 100,000 บาทค่ะ แล้วก็ร้าน SK ชาวเล 5,000 บาทค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ อยู่ในยอดนี้นะคะ อยู่ในยอด 2 ล้านนี้นะคะ 2,007,900 เออขออภัยโอป้านิดงงละ2,079,768
70,000 เดี๋ยวนะเปลี่ยนให้เลย
บาท 34 สตางค์ค่ะ
สาธุ
สาธุจะมีต่อยอดอีก
ค่ะ
จะขออนุญาตขอโอกาสเจ้าค่ะมีผู้อยากต่อยอดเจ้าค่ะบ่แล้วนี่บ่ได้ต่อยอด
เดี๋ยวถวายก่อนไหม
เอาต่อ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าภาพเข้าถวายด้วยเลย
อนุญาตเนาะเจ้าค่ะ ต่อยอดเอาถือสาย
แม่นิดให้เจ้าภาพถวายเซตนี้ก่อนแล้วก็เนี่ยปัจจัยหลักก่อนแล้วก็เติม
อ๋อให้ขอ
ค่ะ
ไหวก่อนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจับพร้อมกันก็ได้ค่ะ
จะจับยังไงดีก่อน
แตะหลังเฉยๆ
แต่หลังนะครับ
<laughs> โอเค
มา ไม่มีกจย
แตะกันไว้แตะกันไว้ปัจจัยวางไว้นะคะ ปัจจัยวางไว้ ค่ะ เดี๋ยวเอาถวายเฉพาะใบอนุโมทนานะคะ ปัจจัยวางแล้วค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะ คณะท่านประธานได้นำปัจจัยมาถวายพร้อมกับยอดนะคะยอดที่ท่านได้แจ้งนะคะท่านได้แจ้งแตะ2 ล้านแล้วค่ะ
สาธุ
279,768.34 มีลูกด้วยรอบนี้มีลูกด้วย34
ค่ะเดี๋ยวได้รอต่อยอดรอเฮอีกรอบ สาธุค่ะ โอ้ได้ยอดเยอะมากเลยค่ะได้ยอดเยอะเลย นี่ไงต่อยอดมาก่อนแล้วนี่ เอาพานต่อยอดพานต่อยอดนี่มีสองหนุ่มแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้เอานี้ไปก่อน นี่ก่อนอันนี้ก่อน
ปัจจัยเหล่านี้
อันนี้ต่อยอดครับ
เป็นของกองกฐิน เป็นจตุปัจจัย ร่วมมาบุญกัน
โอ้เก่งจังเลย
เป็น ช่วยกันสร้างเสนาสนะ
โทษนะคะเดี๋ยวหนูตัด